สวัสดีจ้า ตื่นมาทำงานนะคะ ตื่นมากลิวปลา เดี๋ยวจะทำข้าวกล่องไปส่งโรงพยาบาล อุ้ยช่วงนี้ขายยากมากเลย ส่งน้อยลงเยอะ อุ้ยผักเราก็โต จะทำอะไรไปขายตรงไหนเพิ่มเติม นี่จะไปขายตรงไหนดีช่วงนี้ขายของยากมาก เอาปลาใส่ถุงนะคะ วันนี้ก็มาลุ้นอีกวันว่าจะขายดีหรือเปล่า ในโรงพยาบาลก็ขายไม่ดีนะคะช่วงนี้เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเยอะ เราส่งเข้าไปเยอะก็เหลือ เหลือแล้วเขาไปไหนเขาก็ไปแจกถ้าเราเอาไปเอากลับได้ไหมก็ได้นะคะ ขายของก็ขายยากไม่รู้จะทำมาหากินอะไรกันแล้วเนี่ย อยากจะไปขาย ข้าวกล่องตามช่วงเช้าๆยังไม่รู้ไปขายตรงไหนเพราะว่า หาทำเลยังไม่ได้เลย ทำเลสำคัญ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ตื่นมาทำข้าวกล่อง ไปฝากขาย ช่วงนี้ขายของก็ขายไม่ดีเพราะว่า พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เยอะ เขารับเยอะ ส่งส่วนเราก็ส่งเยอะไม่ได้เราก็ ส่งไปก็ลุ้นไปนะคะ อบไก่ อบไก่แล้วก็ทำไข่ดาว เดี๋ยวอบต่ออีกสักนิดนึง ให้หนังเขากรอบ จะได้อร่อย กล่องหนึ่งก็ชิ้นประมาณนี้นะคะ นี่จะเป็นส่วนหน้าอก มีทั้งส่วนหน้าอกแล้วก็ส่วนสะโพกไก่ ไข่ข้างบนนี่ก็ให้เป็นแบบเหมือนยังมียางมะตูมอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็รอไก่อย่างเดียว ได้แล้วนะคะ นี่เราก็จะเอาออกมา ออกมาตั้งไว้ แล้วก็ หั่น มันจะเป็นส่วนสะโพกของเขา น้ำยังหยดติ่งๆอยู่ เสร็จแล้วนะคะ เตรียมเสร็จแล้ว วันนี้วัน วันที่สิบหก มันก็แปลกอย่างหนึ่งเนาะเวลาวันหวยออกเนี่ย ของขายก็ขายไม่ค่อยดีเหมือนกัน วันที่หนึ่งวันที่สิบหก แล้วก็วันหยุดราชการ ขายไม่ค่อยดีในโรงพยาบาล ก็ถือเคล็ดอะไรกันหรือเปล่า วันหวยออก นี่ก็เกือบจะตีสี่แล้วนะคะเดี๋ยวจะไปส่งข้าวประมาณตีสี่ครึ่ง ทำเสร็จแล้วแล้วก็เอาไป ไว้หน้ารถ พอถึงเวลาก็จะได้ออกไปเลย วันนี้พอส่งข้าวเสร็จยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนต่ออาจจะ ถ้าฝนไม่ตก อาจจะไปออกกำลังกายสักนิด ค่อยเข้าบ้าน ทำคลิปก็ไม่ได้ทำลงทุกวันนะคะช่วงนี้ก็ บางทีก็สองวันสามวันลงที จะพยายามลงบ่อยๆนะคะ กฎเกณฑ์ก็ยังไม่ผ่านเพราะว่ามีผู้ติดตามแค่พันกว่าเอง เพราะว่าเรายังไม่ได้แบบ ลงวันละหลายๆคลิป ถ้าอยาก ให้ผ่านเร็ว ก็ต้องลงวันละหลายๆคลิปเนาะ อันนี้แบบ ไปมุ่งเน้นอยู่ ทางทางเพจอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็คือลงทางเพจเยอะ เพราะว่าด้านโน้นเขาก็ มี คือมันจะได้ไวกว่า ก็เลยไปลงด้านโน้น ด้านนี้ก็ลงเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ก็พยายามจะเร่งอยู่ กำลังจะเร่งฝีเท้าอยู่ เพราะว่า อนาคตวางแผนอนาคตไว้ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำข้าวส่งตรงนี้ แล้วก็ได้มาทำตรงนี้ได้เต็มที่ ตอนนี้ยังทำควบคู่กันไปอยู่ระหว่างทำควบคู่เนี่ย มันก็จะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าเราตื่นตั้งแต่ ตีหนึ่งตีสอง ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปถ่ายทำงานลง YouTube ลงเพจ บางทีมันเหนื่อยมันก็เลยแบบยังทำได้ไม่เต็มที่นะคะ <coughs> แต่ก็พยายาม พยายามทำ <coughs> ขออภัย เสมหะติดคอ ก็พยายามทำอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าก็อยากจะมีรายได้ตรงนี้เข้ามาเสริม เพราะว่าการตื่นแต่เช้า ทำงานคือเป็นการที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้น ตรงนั้นมัน ก็คือสักวันหนึ่งมันก็คงจะหยุดทำนั่นแหละ พออายุมากขึ้นก็จะหยุดทำ ก็จะมาทำทาง YouTube ลุยทาง YouTube มากขึ้น เพราะว่าถึงอายุเยอะเราก็ทำได้ เพราะเรามาทำช่วงกลางวันเนาะ กลางคืนเราก็จะได้นอนได้เต็มที่ ถ้าหยุดการ ทำข้าวนะ เพราะว่าทำข้าวต้องตื่นช่วงกลางคืน เวลานอนกลางวันมันก็นอนได้ไม่เต็มที่ ไม่เหมือนตอนกลางคืน ช่วงนี้ก็เลยเห็นลงบ้างไม่ลงบ้างนะคะ พยายาม ปูทางให้กับตัวเองอยู่ ก็ ช่วยๆหน่อยนะคะ ช่วยๆกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัฐด้วยนะคะ เพราะว่าก็พยายามสู้ สู้เพื่อตัวเองนี่แหละ เพราะว่าพออายุยุ <laughs> พออายุมากขึ้น เราก็จะได้มีรายได้ มาเลี้ยงตัวเองโดยที่ไม่ต้อง ให้ลูกหลานเขาลำบาก ลำบากใจอะไรเงี้ย ลูกหลานเขาก็มีการมีงานทำก็นั่นก็คือของเขาเราก็ ทำของเราไปนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปส่งข้าวก่อนนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัฐด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ